เข้าใจว่าต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเกินเวลาอาจารย์ท่านอื่นมาเยอะมากเลย งั้นเดี๋ยว เอ่อถ้าเกิดท่านใดสนใจหรือมีคำถามหลังจากนี้เรายินดีตอบ นะคะ ก็หวังว่าคงได้ประโยชน์แล้วก็พอได้ไอเดียสำหรับตรงนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณท่านอาจารย์ค่ะ ในหัวข้อต่อไปนะคะ จะเป็นหัวข้อแบ่งปันประสบการณ์ Effective Teaching นะคะ หลากหลายเทคนิคการเรียนการสอนนะคะ โดยทีมงานคณาจารย์ประจำภาควิชาเครื่องกลนะคะ ขอเชิญค่ะ
ได้ได้ขึ้นแล้วผมผมเปิดได้เปิดได้ใช่ฮะผมเปิด ดาวน์โหลดมาแล้วแหละ อืม ครับก็ แนะนำกลุ่มตัวเองนิดนึงนะครับก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรม ชุมชนนักปฏิบัตินะครับคงเคยเคยพอจะได้ยินกันบ้างเรื่องของ เค เอ็ม Knowledge Management นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางทางภาคเครื่องกลก็ถือว่า มีหลายๆท่านสนใจตรงนี้นะครับแล้วก็ รวมกลุ่มกันเป็นก๊วนแล้วก็มีผลงานอะไรหลายๆส่วนก็อยากจะลองมาแชร์วันนี้ดูนะครับ background นิดนึงก่อนนะครับก็คือทางคณะวิศวกรรมเนี่ยได้ได้เริ่มโครงการในส่วนนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ คือถ้าเกิดโดยทฤษฎีแล้วเนี่ยเขาบอกว่า เค เอ็ม เนี่ยมันจะเหมาะกับคนในกลุ่มเล็กๆนะครับซึ่งทางภาคเครื่องกลเนี่ยเราก็รับหน้าเสือมาว่าเอ๊ะเราจะมาลองนำร่องในในกลุ่ม ในในคณาจารย์ในภาคเรานะครับซึ่งเท่าเท่าที่ดำเนินการผ่านมาเนี่ยก็ก็มาคุยคุยกันกลุ่มเล็กๆนะครับประมาณสิบกว่าคนนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับสนุกสนุกนะครับแต่ว่าก็มีประเด็นนะครับก็คือเราพยายามที่จะตั้งประเด็น ร่วมกันว่าเอ้ยเราสนใจปัญหาทางวิชาการนะครับว่าเราเราเรียนเราสอนเนี่ยมันมีปัญหาอะไรร่วมกันแล้วก็หยิบมานะครับ แล้วก็บอกว่าเราเราสร้างประเด็นหลักทางทาง เค เอ็ม เขาจะ มีโมเดลที่เรียกว่าโมเดลประทูนะครับใครสนใจก็ไปเปิดได้ก็คือ search knowledge management แล้วก็ประทูเนี่ยเขาก็จะมีทฤษฎีของเขานะครับ แต่เอาพูดสั้นๆว่าด้วยด้วยโมเดลประทูเนี่ยเราก็มี มีกิจกรรมออกมาเพื่อจะแก้ปัญหาทางวิชาการนะครับ ตรงนี้พอดีเวลาจำกัดผมไปเร็วนิดนึงนะครับก็คือสิ่งที่เราทำเนี่ยก็จะเริ่ม ต้นว่า เรามีปัญหานะครับปัญหาการเรียนการสอนอะไรที่ร่วมกันบ้างนะครับซึ่งพอคนมานั่งคุยกันเนี่ยก็จะบ่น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 กันสักพักหนึ่งแล้วปัญหามันก็จะเริ่มตกผลึกได้ปัญหาหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเราก็จะจะมาหยิบกันนะครับคราวนี้หยิบมาแล้วเนี่ยในในรูปแบบของ การจัดการความรู้เนี่ยเราก็จะแก้ปัญหาโดยโดยไม่แก้ปัญหานะครับคือเราจะแก้ปัญหาโดยไปหา solution ที่มีอยู่แล้วนะครับอาจารย์ในภาคมี สี่สิบห้าสิบ คนเนี่ยจริงๆแล้วเราก็จะเลือกแต่ปัญหาที่มี solution อยู่แล้วนะครับเราก็จะไปหากูรูมานะครับ แล้วเราก็จะมากลั่นความรู้แล้วเราก็เอามาลองใช้กันนะครับซึ่งจริงจริงๆวันนี้เนี่ยที่ที่มาแชร์ประสบการณ์ก็คือไม่ใช่อะไรก็คือเรามีเรียกว่ามีกึ๋นสอง สาม สี่ ห้าอันนะครับอยากจะมาแชร์แล้วก็ อยากจะใครชอบอันไหนก็อยากจะให้หยิบไปลองใช้กันดูนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตามขั้นตอนของการดำเนินการที่ที่ทางคณะ support กลุ่มทางภาคเครื่องกลเรามาเนี่ยเรามาถึงตรงตรงดาวสีแดงนี้แหละนะครับก็คือในภาคเนี่ยจะมีคนกล้าลองเอาลองไปใช้อยู่นิดๆหน่อยๆลองไปใช้เบื้องต้นละนะครับเดี๋ยวจะให้แต่ละกลุ่มเนี่ยออกมาเล่าให้ฟังนะครับว่าผล เทคนิคนี้มันคืออะไรนะครับลองแล้วมีผลอย่างไรเป็นเบื้องต้นนะครับ เฟสต่อไปก็รบกวนทุกท่านเลยนะครับหยิบไปคนละอันสองอันนะครับ ไปเป็นผู้ช่วยกันขยายผลนะครับ ก่อนที่จะไปในแต่ละกลุ่มก็คือเข้าใจว่าทุกคนได้เล่มนี้ใช่ไหมครับ เล่มนี้เนี่ยจะมีข้อมูลที่จะเล่าให้ฟังวันนี้อยู่นะครับ แล้วก็ อยากจะให้แต่ละท่านเนี่ยติดไม้ติดมือกลับไปนะครับแล้วก็หวังว่าเดี๋ยวเราจะได้มาขยายผลกันก็คือก่อนจะกลับไปวันนี้เนี่ยอยากจะให้แต่แต่ละท่านเนี่ยลองหยิบไว้ในใจสักหนึ่งหรือสอง ปัญหานะครับที่น่าสนใจแล้วก็ลองนึกดูซิว่าเราจะไปขยายผลในรายวิชาของตัวเองยังไงได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็จะจะแต่เดี๋ยวจะปล่อยให้แต่ละท่านเล่าให้ฟังในในในแต่ละเทคนิคนะครับ ซึ่ง วันนี้จะ จะจะเล่าให้ฟังประทูตัวที่หนึ่งถึงตัวที่ห้านะครับ โดยตัวที่หกนี่จะจะพอดีเวลาจำกัดแต่ว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะอยู่ในเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับใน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 เล่มที่ท่านทุกท่านได้เนี่ยนะครับด้านหลังเนี่ยจะมีเว็บไซต์อยู่นะครับเว็บไซต์อยู่นะครับสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลซึ่งเราจะอัปเดตนะครับแล้วก็ด้วยด้วยด้วยการช่วยเหลือจากทางทางอาจารย์โปรดโปรดทางอาจารย์โปรดปรานเหมือนกันก็คือตรงเว็บไซต์เนี่ยจะมีฟอรัมที่เราสามารถที่จะไปขยายผลตรงนี้ได้สมมติใครสนใจเทคนิคเบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับสนใจแล้วไปเปิดฟอรัมคุยกันได้นะครับเพื่อขยายผลไปได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคงเล่าให้ฟังด้วยเวลาที่จำกัดแต่ว่าหวังว่า จะถือโอกาสชวนแต่ละท่านเนี่ยเข้าเข้าเข้ามาร่วมกลุ่มตรงนี้นะครับงั้นเดี๋ยวผมลองฝากอาจารย์ไพโรจน์นะครับ ไปถึงเรื่อง Guided Slide ตัวแรกก่อนเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับผมไพโรจน์สิงหถนัดกิจนะครับเป็นอาจารย์ในภาคเครื่องกลนะครับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องนะครับการใช้ Guided Slide บน Tablet พี ซี นะครับซึ่งอันนี้เป็นกิจกรรมจะต่างกับ Course View หน่อยหนึ่งนะครับ Course View จะเหมือนเป็นเบื้องหลังการสอนนะครับเป็นการส่งงานเป็นการ post material แต่อันนี้เนี่ยจะพูดถึงเวลาเราเลคเชอร์เลยนะครับก็คือเป็นเครื่องมือเป็น tool อันหนึ่งที่อาจารย์สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ผมขอ ย้อนหน่อยนึงนะครับว่า เนื้อหาวิชาในคณะวิศวะเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น เนื้อหาซึ่งเกี่ยวกับคณิตศาสตร์เยอะมากนะครับจะมีการจะต้องมีการ derive สมการนะครับ เป็นธรรมชาติของเราอยู่แล้วนะครับซึ่งเท่าที่ผ่านมาเนี่ยวิธีการเลคเชอร์ของเรา เท่าที่ผมมองได้เนี่ยก็จะมีสองแบบนะครับก็คือใช้กระดานดำบวกกับแผ่นใสอันนี้อาจจะสมัยเก่าหน่อยตอนนี้ก็จะเปลี่ยนกลายมาเป็นกระดานกระดานขาวละไม่ใช่กระดานดำละจะเป็นไวท์บอร์ดบวกกับ Visualizer นะครับกับอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็น PowerPoint Presentation เลยนะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ยวิชาที่เป็นวิชาเลคเชอร์หลักๆเนี่ยที่เป็นปอตรีนักเรียนเรียนจะเยอะหน่อยอาจจะประมาณห้าสิบคน ต่อห้องเนี่ยนะครับ แรกๆตั้งตั้งแต่กลับมาเริ่มสอนเนี่ยเราก็จะใช้กระดานดำนะผมเริ่มใช้ตั้งแต่กระดานดำแล้วก็มีแผ่นใสตอนหลังก็ใช้ ไวท์บอร์ดแล้วก็เขียนเอานะครับก็พบว่ามันมันไม่เคยมันมันช้ามันสอนช้านะครับแล้วก็มีข้อจำกัดอยู่พอสมควร PowerPoint Presentation เนี่ยผมไม่ได้ใช้เลยนะครับเพราะเห็นว่ามันมันไม่เข้ากับสไตล์ไม่เข้ากับเนื้อหาเลยนะครับซึ่ง ก็ อยากที่จะ สรุปหน่อยนะครับว่าการใช้กระดานดำกับการใช้แผ่นใสเนี่ยก็มีข้อดีอย่างนึงก็คือว่า เราสามารถ อธิบายให้เด็กฟังได้นะครับสามารถดูปฏิกิริยาของเด็กแล้วก็อธิบายเพิ่มหรือสอดแทรกเนื้อหาอะไรได้สะดวกมากขึ้นนะครับแต่ว่าข้อเสียมันก็คือมันไปช้านะครับบางทีเราต้องการอธิบายตัวอย่างอันนึงเนี่ยเราก็จะมีแผ่นใสมาวางให้นิสิตเห็นนิสิตก็จะขอเวลาจดก่อนละสัก สองถึงสาม นาทีซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมถือว่ามันมันมันเสียเปล่านะครับเป็นเวลาที่เสียเปล่าที่นิสิตต้องมามาจดนะอาจารย์ก็จะยืนอยู่เฉยๆนะครับก็ต้องรอให้นิสิตจดเสร็จนะครับอันนี้เป็นข้อด้อยอันหนึ่งนะครับถ้าเกิดจะพูดถึง PowerPoint นะครับมันก็สะดวกสำหรับอาจารย์ผมผมถือว่าอย่างนี้นะครับ เวลาก็วางปุ๊บก็พูดพูดพูดไป ไม่แน่อาจจะไม่มีการเขียนเลยด้วยซ้ำไปนะครับ อาจารย์ท่านหนึ่งอาจจะมาพูด PowerPoint แล้วก็อธิบายไปนะครับ อาจจะมีการเขียนอธิบายบ้างนะครับ แต่เนื้อหามันก็จะอยู่บนอยู่บนกระดานดำนะครับ นิสิตก็ต้องจดเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เลยมาถึงจุดว่าเรามีวิธีไหมที่จะเอาข้อดี สอง วิธีเนี้ยมารวมกันนะครับ อันนี้ผมอันวิธีที่จะพูดถึงเนี่ยนะครับโทษทีนะครับ มันไปเร็วไปหน่อยครับ ผมรู้สึกว่า PowerPoint ผมหายไปแผ่นหนึ่งเดี๋ยวนะฮะ นะครับ อันนี้ดีกว่าครับ ก็คือเราต้องการ วิธีอันใหม่นะครับ ก็คือ จะใช้ Guided Slide นะครับบน Tablet พี ซี อันนี้จะมี สอง หัวเรื่องอยู่ครับไอ้ Guided Slide เนี่ยมัน เรารู้จักกันเมื่อตอน Professor Felder มาพูด นะครับ ที่ทางภาคเคมีเชิญมาพูดนะครับ มันก็คล้ายๆกับ PowerPoint slide นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะไม่สมบูรณ์ มันจะมีเนื้อหาอยู่นิดหน่อยอยู่บางอันนะครับ แล้วก็อาจารย์ก็จะมาเขียนเพิ่มในห้องเรียนนะครับ อันนี้คือ Guided Slide เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ส่วนไอ้ Tablet พี ซี เนี่ย ก็คือสิ่งที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ มันจะ มันคือ พี ซี ปกติเลยนะครับ เพียงแต่ว่า เราสามารถที่จะ เขียนอะไรลงไปได้นะครับ อันนี้พอดีมันเป็น เราสามารถที่จะเขียนอะไรลงไปได้กอไก่ขอไข่เขียนลงไปได้เลย แล้วมันก็จะเห็นขึ้นให้เห็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาสองอันนี้มารวมกันนะครับ ซึ่งก็คล้ายๆกับว่าเรารวมสองอย่างเข้าด้วยกัน ทั้ง PowerPoint แล้วก็การสอนบนกระดานนะครับ ข้อดีอย่างนึงก็คือเราไม่ต้องมีปัญหาเรื่องปากกาหมึกหมด หรือฝุ่นบนบน ฝุ่นจากชอล์กที่เราเคยมีนะครับ เดี๋ยวนะผมต้องกลับไปอันที่แล้ว นะครับ อันนี้คือคือข้อข้อเสียของ PowerPoint ที่ที่อยากจะบอกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คืออันนี้เป็นตัวอย่าง PowerPoint ที่ผมยกมาจากเป็น textbook เขาก็มีมาให้นะครับ จะเห็นว่าเวลาเราฉายเปี้ยงขึ้นอย่างเงี้ยเปี้ยปั๊บเนี่ยครับ เด็กเขาจะงงไปหมดนะครับเขาจะดูไม่ทัน อาจารย์ก็จะพูดพูดพูดไปนะครับ คือ ที่ผมกำลังจะบอกคือว่าเนื้อหาที่เราสอนกันในคณะวิศวะที่มีการมี mat เยอะๆเนี่ยครับ มันไม่เหมาะกับการใช้ PowerPoint อีกแบบหนึ่งที่อาจารย์หลายท่านใช้ก็คือใช้ Animation ก็คือมีช่องว่างเอาไว้นะครับ เรามาถึงก็มาคลิกนะครับ เดี๋ยวนะ มาคลิกนะครับ แล้วมันก็จะมาทีละบรรทัดทีละบรรทัด อันนี้เนี่ยเคยถามนิสิตนิสิตเขาไม่ชอบเลยครับ เพราะว่า เขาคิดมาเขาคิดตามไม่ทัน คือเวลาอาจารย์คลิกเนี่ยคลิกทีเดียวมันก็มาละ แต่เขายังไม่ทันคิดหรอกครับ มันมันมันไม่ทัน เขาอยากให้อาจารย์เขียนมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลย อ่ะอันนี้คือตัวอย่างของ Guided Slide ที่เราใช้กันนะครับในคอร์ส วิชา Mechanics of Material เมื่อเมื่อปีที่แล้วนะครับ จะเห็นว่าถ้าดูเนี่ย จะงงว่าเฮ้ยจะสอนอะไรเนี่ยไม่เห็นมีเนื้อหาอะไรเลย นะครับแต่อันนี้เนี่ยก็คือผมต้องการที่จะเอารูปซึ่งวาดยาก เอามาวางไว้ก่อนเนี่ยต้องวาดเส้นโค้งอะไรตรงนี้ครับวาดยากมาวางไว้ก่อนนะครับแล้วเวลาเราจะสอนเนี่ยเราก็จะเริ่มอธิบายไปว่าอ่าถ้าสมมุติเราต้องการจะ หาความสัมพันธ์ระหว่าง curvature กับ bending moment นะเราลองที่จะตัดผมขอเปลี่ยนเป็นปากกาก่อนนะครับ เราจะตัดเป็น element เล็กๆขึ้นมานะครับเอามาลองดูนะครับ ขยายออกมา element ยาว L ตรงนี้ก็ยาว L หลังจากมันรับโมเมนต์ปั๊บมันก็จะเกิดการโก่งนะครับเกิดการโค้งขึ้นมาแล้วตรงนี้จะเป็นมุมเซตาเราสามารถอธิบายไปได้เลยโดยที่เราเอาข้อมูลซึ่งเป็นรูปหรือเป็นข้อมูลซึ่งเขียนลำบากเอามาใส่ไว้ก่อนนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยผมก็ดีไซน์ไว้สำหรับการเขียนสมการนะครับอันนี้เป็น สไลด์ก่อนที่จะเรียนซึ่งนิสิตจะมีอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับเราจะโพสต์ไว้แล้วเด็กก็จะจะจะปริ้นเข้ามาหลังจากเรียนเนี่ยทุกอย่างหลังจากเขียนแล้วเนี่ยก็ออกมาเป็นอย่างนี้ นะครับก็จะมีสมการอะไรซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่เราอยากจะเขียนเราไม่อยากให้มันวุบขึ้นมาเหมือนกับ PowerPoint ซึ่งเด็กจะตามไม่ทันนิสิตเขาจะจดหรือไม่จดแรกๆเนี่ยผมไม่อยากให้นิสิตจดด้วยซ้ำผมอยากให้นิสิตมานั่งฟังเฉยๆแต่ปรากฏว่าเขาก็ไม่แน่เขาเหมือนกับเขาไม่รู้สึก secure ในการที่จะมานั่งฟังเฉยๆเขาจะจดนะครับถึงแม้ว่าเราบอกว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องจดหรอกเดี๋ยวเราจะไปโพสต์ในเว็บเขาก็ยังจดอยู่ซึ่งหลังจากนั้นมาคุยก็พบว่าการที่เขาจดน่ะดีทำให้เขาคิดตาม ถ้าเมื่อไหร่เขาไม่จดเขานั่งฟังเฉยๆเนี่ยเขาก็จะจะแป๊บเดียวก็จะสมาธิหายไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างสไลด์ก่อนเรียนอีกอันนึงนะครับก็คือมี มีตัวหนังสือเยอะซึ่งผมก็คิดว่าเป็นตัวหนังสือซึ่งอาจจะไม่สำคัญก็เลยใส่มาไว้ก่อนได้ นะครับแล้วก็อะไรที่จะเขียนอธิบายก็มาเขียนเพิ่มอันนี้ก็จะเป็นหลังจากสอนเสร็จแล้วนะครับก็จะมี มีสมการมีอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วเวลาเวลาผมกลับไป เวลาสอนจริงๆเนี่ยนะครับเราจะไม่ได้ใช้ PowerPoint โปรแกรม PowerPoint เลยนะครับจะเป็น พี ดี เอฟ เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ธรรมดา นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะมีแอนิเมชันอะไรนะครับถ้าเกิดจะต้องมีการใช้วิดีโอก็จะต้อง ไปไปอีกโปรแกรมหนึ่งเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นสไลด์ก่อนเรียนนะครับซึ่งก็จะมีที่ว่างนะครับเป็นที่ว่างเยอะๆนิสิตเขาจะจะปริ้นเข้ามาแล้วเขาก็จะมาเติมที่ว่างของเขาตามที่เราเขียนนะครับ ก็จะเห็นว่าเราสามารถเอารูปรูปอะไรที่วาดยากๆเอามาไว้วางไว้ก่อนได้นะครับหรืออะไรที่เป็นอันนี้ก็คือโจทย์นะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีการเสียเวลามานั่งจดโจทย์กันอีกแล้ว นะครับ มีอะไรครับอันนี้ก็เป็นรูปหรือว่าอะไรที่มีมีตัวหนังสือเยอะๆแต่ว่าไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ก็สามารถที่จะใส่มาได้ก่อนนะครับ มี เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ก็คือที่ทำมาเนี่ยเราก็ใช้ PowerPoint ในการผลิตสไลด์นะครับ ใช้ PowerPoint ผลิตสไลด์นะครับ แล้วก็เปลี่ยน PowerPoint นั้นเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ นะครับ เพราะว่าอย่างที่ตอนนี้เห็นเวลาใช้ PowerPoint กับไอ้ปากกาเนี่ยมันลำบาก มันมันไม่ค่อยสะดวกครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็น พี ดี เอฟ นะครับ แล้วก็มีการอัปโหลดสไลด์ให้นิสิตไปปริ้นมาก่อนตั้งแต่ต้นเทอมเลยนะครับ นิสิตเขาก็จะมีเป็นปึ้งนึงเข้ามานะครับ แล้วหลังจากเรียนเสร็จไอ้สไลด์หลังเรียนที่มีลายมืออาจารย์เขียนแล้วเนี่ยก็จะโพสต์ขึ้นเว็บสำหรับคนที่จะไปทบทวนหรืออะไรก็ได้นะครับ ขั้นต่อไปที่เรากำลังลองก็คือจะลองใช้กับ iPad นะครับ ซึ่งก็ได้มีอาจารย์ไปลองอยู่แล้วบ้าง ก็มีความยากลำบากนิดหน่อย เนื่องจาก iPad เนี่ยหัวมันหัวปากกามันจะทู่ๆ แล้วเวลาเขียนต้องมีการขยายอะไร เดี๋ยวอาจารย์กุลจะมาเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็น เกี่ยวกับเรื่องการใช้ Guided Slide บน Tablet พี ซี
ครับก็ อันนี้เป็นตัวอย่างของของของความรู้ที่เรากลั่นมาได้จากอาจารย์ที่ที่ท่านได้ลอง initiate ขึ้นมาแล้วก็ลองใช้ของท่านเองนะครับ ซึ่งผมขอขยายความกรอบกรอบเนื้องานตรงนี้นิดหนึ่งคือเมื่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 อเราเมื่อเราเห็นปัญหาแล้วเจอ solution เนี่ยเราก็ไปกลั่นความรู้กับท่านมานะครับ แล้วสิ่งที่เราขยับก็คือเริ่มนำไปใช้นะครับ ซึ่ง อย่างที่อาจารย์ไพโรจน์บอกก็คือเริ่มนำไปใช้เนี่ยแท็บเล็ตตัวเต็มๆเนี่ยมันแพง <laughs> นะครับหกเจ็ดหมื่นนะฮะ เราก็เลยขยับมาว่าเอ๊ะ solution อื่นคือมันเป็น guided slide นะครับบวกกับการใช้ Tablet พี ซี guided slide เนี่ยเป็นเทคนิคการสอน Tablet พี ซี เนี่ยคือเป็นเป็น tool ที่มาช่วยนะครับเพราะฉะนั้น guided slide เนี่ยมันก็มีมีข้อดีของมันอยู่แล้วนะครับ เสริมเรื่อง guided slide นิดนึงก็คือ เราได้ไปทำการวิจัยในห้องเรียนมานะครับคำสั้นๆอันหนึ่งที่เราได้มาจากนิสิตซึ่งเรา อาจารย์ที่อยู่หน้าห้องเนี่ยไม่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 ทราบได้ก็คือเมื่อเราไปสอบถามนิสิตแล้วเนี่ยว่าทำไมนิสิตรู้สึกว่าการใช้ guided slide เนี่ยมันดีก็คือ keyword ก็คือมันสดใช่ไหมอาจารย์ขอรบกวนอาจารย์ ไพโรจน์เสริมเสริมนิดนึง
Live live มันมันนิสิตเขาบอกว่ามันมันสด คือคือเวลาอาจารย์เขียนเนี่ยมันสดไม่เหมือนกับไอ้ PowerPoint ที่มันเหมือนกับว่ามันถูกอัดเทปไว้ครับมันมันโผล่ขึ้นมา แต่เขาต้องการเห็นการเขียนนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็น เป็น feedback ที่ที่ดี
ครับ
ที่ดีที่ที่เราเห็น แต่ก็แต่ผมว่าอันไอ้เรื่องเรื่องว่าเด็กชอบไม่ชอบเนี่ยก็มีบางคนเขาก็รู้สึกว่าเฉยๆไม่อาจารย์เขียนกระดานก็ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องอย่างนึงที่เราที่เราแปลกใจก็คืออะไรก็คือว่าถ้าเกิดเราเขียนกระดานกับการเขียนบนบนบนแท็บเล็ต พี ซี แล้วขึ้นแล้วขึ้นหน้าจอนะครับแล้วไปถามคนข้างหลังเนี่ยปรากฏว่าไอ้คนข้างหลังเนี่ยมันจะบอกว่าถ้าเขียนกระดานเนี่ยมันมองไม่เห็น แต่บอกเขียนบนแท็บเล็ต พี ซี ปุ๊บเนี่ยมันจะมองเห็น ซึ่งอันนี้ก็แปลกใจเหมือนกันไม่ <laughs> อาจจะคิดว่าเกี่ยวกับเรื่องแสง เพราะว่าขนาดที่เราออกขึ้นขึ้นไปเนี่ยมันก็ขึ้นพอๆกัน แต่คิดว่าเป็นเรื่องแสงมากกว่าที่ทำให้มันมันมองชัดมากกว่า
อาจารย์คุณจะเสริมเรื่อง iPad หน่อยไหมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว โชว์เรื่อง iPad นิดหนึ่งนะฮะ ว่าถ้าเกิดใครใครที่มี iPad อยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะสื่อสารซึ่งแน่นอนว่า ตรงนี้เนี่ยก็คงคงคงเป็น
ได้ไหม
นำร่องนิดเดียวนะครับแต่ว่าอยากจะให้หลายๆท่านลองเอาไปใช้นะครับ แล้วก็ดูว่า แต่ละคนจะมีเทคนิคยังไงมาแชร์กันเพื่อจะขยายผลตรงนี้ต่อไปเหมือนกันนะครับ
ได้ไหมครับ มีมีไฟล์อยู่ป่ะครับ แล้วมันจะขึ้นยังไงเอ่ย
เชิญคุณ
ไม่มาเลยเหรอ?